ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาเก่าตังเสียงค่ะอันไหนเป็นมักคูโยมค่ะเนาะความไทยได้ห้องว่าลูกหมอนค่ะว่าอันไหนคุณฮู้จักปางเหงในห้องมือเหล็กที่เฮิรนมาในปางเหงก็ไล่หันเนี่ยก็โจมค่ะอ๋อแล้วก็ปางเหงก็ย้อนถ่ายมาให้ป้อไล่เป็นหมายต้องนั่นค่ะเนาะตุ้ยรู้หังเหงหังงำอับลีกินแต่ๆค่ะเนาะโอ้ตุ้ยรู้ตุ้ยรู้ตีในสามีวงแทงกันนะต้นสังเสมว่าค่ะเนาะวงแมงอันว่าในมาติติค่ะเนาะกุนฮู้จักปางเหว่าซ้ำต้นหมากฮูโยมอันในมันปลูกง่ายหนาในค่ะว่าเมื่อมันซื้อมาในเปิ้นเอากิ่งเฮเลปักไว้ดีในโถงลำซะนั้นเฮก็เปิ้นกวางขายเนี่ยค่ะว่าเนี่ยก็มันก็ซ้ำมือหานเสียแล้วมันก็ใครซื้อเนี่ยแล้วมันซื้อมาไหนค่ะว่ามาปลูกไว้ที่เฮิรนมันซ้ำซ้ำอำโปหึงโปตวนบ่ใหญ่ป้อหมักมาจะไหนไหนค่ะว่าเนี่ยก็ปังเงก็โจมค่ะเนาะโจมจอมันค่ะเนาะเนี่ยก็มันว่าเพราะว่าใครเอามือปลูกที่เฮิรนเนี่ยก็มันดีปันกิ่งมือเนี่ยว่ามือปลูกไว้ก็มันลายอยู่เนี่ยว่ามันหยาบสังกุ้ยเนี่ยว่ายาก็อำปอลุ่มลาไหนค่ะว่าเนี่ยก็ปังเงก็เออเปิ้นเป็นซื้อก็ยาวเนาะผู้เปิ้นปานเนี่ยก็ปังเงก็เอามาปลูกไว้ที่เฮิรนปังเงยาวค่ะอ๋อแต่เหลือที่เฮิรนปังเงก็มันก็หมักยาวค่ะกุ้ยกะอำปอหนำเหมือนเจ้าไหนค่ะเนาะป้อยาวก็หมักฮูยมอันไหนเพราะว่าหมอกินเนี่ยก็เป็นยาเต้ๆค่ะอ๋อเพราะว่ากินกูวันกูวันเนกเต้ผิวหนังเฮาก็มันหังหลีเนี่ยค่ะว่ายาก็ตีหมักฮูยมในมันมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E ในค่ะว่าเพราะว่าวิตามิน C เนี่ยก็อันตีในตูเฮาในมันมีไขมันค่ะเนาะอันนั้นก็มันหมดลุ่นลงไหลนะคะว่าเพราะว่าวิตามิน A เนี่ยก็มันปานแห้งสายตาเฮาค่ะเนาะก็เปื้อไหนเละหรือไรกินปานกูวันกูวันค่ะอ๋อตอนตาไปอยู่หลีตัวคิงเฮาก้ค่ะแน่นอเพราะว่าก็ไหลหมอต้องฉุกจะไหนเนี่ยก็เพราะว่ากินอันไหนเนี่ยได้มันหลีค่ะอ๋อก็เปื้อไหนเลพี่น้องๆพี่เฮาเขาก็กินซ้ำด้วยค่ะนะเพราะว่าเฮาหมอกินเนี่ยก็เป็นยาอันมาได้เป็นเจ้าไหนค่ะอ๋องี้หลีงินโสมผู้ด้วยปันนินปันแห้งตั้งเสงค่ะพี่น้องๆปีหาข่าวต่างเสงให้ปออยู่ลีเกนหวานใกล้ยินแคมสาอนายกายาไฮมีกว่าไลมาไลเสอำว่าให้ปอลวดพีลวดเข็นสิกามติคานาไม่ส่งค่ะ